นะครับ เป็นคลองเยอะ น้ำจะมาจากชายแดนพม่า จริงๆเรามาวันนี้ต้องการมาดูน้ำแดง น้ำแดงที่แต่ฝนมันตก ไม่เยอะมันขาดช่วง ตกแล้วหยุดตกแล้วหยุด ปกติน้ำแดงตรงนี้น้ำจะเป็นสีแดงช่วง ก่อนเข้าพรรษาเนี่ยครับ พอน้ำแดงจะลงมาจากเขาจากนู่นนะครับมาลงที่อ่างเก็บน้ำเนี่ย จุดนี้จะเป็นจุดรวมของ พวกปลาจะขึ้นไปวางไข่บนต้นน้ำ แต่พอดีฝนมันตกเป็นช่วง ไม่ตก ไม่เยอะ ก็ ทำให้ขาดหายไป ไม่เจอน้ำแดง ไอ้ที่หมู่บ้านเนี่ยนะครับไม่มีไฟฟ้า ไม่มี น้ำประปานะ ไม่มีไฟฟ้ามีโรงเรียนหนึ่งแห่งก็ ปีเลาะนี่เป็นชาวกะเหรี่ยง เมื่อก่อนก็เป็นป่านะก็ได้เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางไม่ใหญ่ ก็สวยงามดีแต่วันนี้ผมไม่เจอตอนเช้านี่ หมอกลงจัดทำให้ไม่เห็น แสงอาทิตย์ ก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หมู่บ้านปิเลาะนี่เป็นชาวกะเหรี่ยงนับถือศาสนาคริสต์นะครับ ก็ ขึ้นตามต้นน้ำไปนี่ จะเป็นชายแดนพม่าไปจุดพม่าเลยนะครับ ปกติก็จะมาดูปลาขึ้นวางไข่บนต้นน้ำ ก็คือเขาเรียกว่า น้ำแดง ก็เรามาช่วงนี้ปกติน้ำแดงปลาเยอะมาก แต่วางเบ็ดไม่ได้เพราะว่ามันพาไม้พา ก้นมา ก้นคลองมาลงเนี่ย แต่จะมาดูปลาปกติ ปิเลาะนี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆมีเรือโดยสารตอนเช้า ตอนบ่าย 3 โมงก็จะกลับ อากาศดีมากครับ อันนี้คืออยู่ในเขาเนี่ยมันไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ต้องออกไปจากภูเขาที่เราเห็นหน้าครับ แต่นู่นที่เราเห็นไกลๆนู่นน่ะถึงจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ก็มา ให้เพื่อนๆมาดูได้ช่วงนี้เลยครับปกติน้ำแดงอ่ะ ปลาจะวางขึ้นไปวางไข่บนต้นน้ำ เยอะมากปกติอ่ะแต่ว่าเรามาครั้งนี้ฝนมันขาดช่วงไปนาน ถ้าคุณมีโอกาสก็มาได้นะครับถ้าไม่กลัวแต่ว่าเราก็มีพวกอยู่มีเพื่อนฝูงอยู่ เราใช้ไฟฟ้ามีนะเป็นไฟจากแสงอาทิตย์ เมื่อก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้มีแล้ว ครับสวัสดีครับผม